อาต้องขอขอบคุณคุณลูกค้าทุกๆท่านมากๆเลยค่ะ ที่ไว้วางใจให้ทางร้านได้ดูแลปัญหาสายตา และได้มีโอกาสให้คำปรึกษาและคำแนะนำเกี่ยวกับปัญหาสายตาให้กับคุณลูกค้าทุกๆท่านค่ะ และอาเข้าใจดีค่ะว่าทุกปัญหาสายตาส่งผลกับการใช้ชีวิตประจำวันและลักษณะการทำงานของคุณลูกค้าอย่างไรบ้าง และต้องขออภัยในความไม่สะดวกสำหรับลูกค้าที่มานั่งรอการตรวจวัดสายตา อาซาบซึ้งใจมากๆเลยค่ะที่ลูกค้าให้เกียรติรอการรับบริการจากทางร้านหมอแว่นตาของเรา ทุกคำแนะนำและข้อเสนอแนะ อาจจะเก็บมาปรับปรุงและพัฒนาการบริการของเราให้ดียิ่งๆขึ้นไปค่ะ คิดจะตัดแว่นตา คิดถึงหมอแว่นตาสาขาหน้าหมู่บ้านพระปิ่น3 สบายตา สบายใจ สบายกระเป๋า ราคาถูกคุณภาพดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ